ถ้าใครแพ้หอมแก้มแบบรัวๆ
ไม่เล่น ไม่เล่นค่ะ
เสื้อพี่นี่วอริกอ่าเสื้อข้างในนี่ลาคอ กางเกงในพี่ลาขึ้น ดูไหม
ไม่ดู
ภารกิจท้าประลอง SportShero ทุกคนครับตอนนี้แจ็ค ไรเดอร์อยู่ที่ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยภาค ห้า จังหวัดเชียงใหม่นะครับหรือเรียกให้ง่ายเอาชื่อที่ทุกคนรู้จักนะครับก็คือสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนั่นเองนะฮะและวันนี้ครับภารกิจของผมก็คือมาตามหานักกีฬาสาวแสนสวยครับเธอเป็นเงือกสาวเจ้าสระอยู่ทางภาคเหนือนี่เองครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปดูซิว่าเธอจะสวยตามคำบอกผมไหมตามมาเลยครับ น้องโซดา อ้ายมาหาเจ้าแล้วเนอะอ้ายให้อภัยเจ้าทุกสิ่งแล้ว ว้ายว้ายแค่เรียกนิดเดียวโผล่มาแบบนี้เลยเป็นยังไงบ้างเอาไก่สดลงไปกินในน้ำ
ก็หวานคอดีค่ะ ก็หวานคอดีค่ะ
<laughs> นี่ซ้อมว่ายน้ำอยู่เหรอ
ค่ะ
อ๋อซ้อมมานานกี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งลงเมื่อกี้ค่ะ เพิ่งลงเมื่อกี้ค่ะ
คนบ้าเลยว่ายน้ำซ้อมอยู่เป็นวันนะ อ้อหอให้ไปเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวแหมผ่องมาเลยทีเดียวเชียวเราปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะคะ
สิบหกปีค่ะ
อุ้ยสิบหกเองนะ
ค่ะ
ได้เป็นหนึ่งในโครงการ Sport Hero แล้วการแข่งขันว่ายน้ำมันแบ่งกี่ประเภทยังไงฮะ
หนูแข่งท่าฟรีสไตล์กับผีเสื้อค่ะ
ฟรีสไตล์ว่ายฟรีสไตล์ว่ายไง
พี่ทำใจสงบสงบนะคะ พนมมือค่ะ แล้วก็ก้มลง
นี่นี่นี่ขวนหน้าเลย ว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายคือผ้าอย่างงี้
ก็หลักการว่ายฟรีสไตล์นะคะ เริ่มจากนอนคว่ำลำตัวขนานกับผิวน้ำค่ะ ให้เราโฟกัสหัวเราให้สายตามองไปที่พื้นค่ะ แขนสองข้างดึงสลับกันค่ะ ท่าฟรีสไตล์ การเตะขาจะเน้นเตะให้หนักและถี่ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วควรจะลงไปฝึกในน้ำนะคะ
โอ้ยไม่ได้สิวันนี้พี่แต่งเต็มมาขนาดนี้ดูดิ
อ๋อ
แบรนด์เนมทั้งตัวเสื้อพี่นี่วอริกอ่า
อ๋อ
เสื้อข้างในนี่ลาคอ
อ๋อ
กางเกงในพี่ลาขึ้นลาขึ้น ดูไหม
ไม่ดู ไม่ดู
นาฬิกาพี่คาเมล
อ๋อ แล้วรองเท้าล่ะคะ
ขโมยขโมย <laughs> ทางบ้านหารองเท้าไม่เจออยู่ทุกวันนี้พูดถึงรายการเด่นๆที่เราไปคว้าแชมป์หรือเราประทับใจให้ฟังหน่อย
อ่าก็ได้เหรียญทองแดงจากการแข่งขันอาเซียนเอทที่อุซเบกิสถาน
อืม
แล้วก็ได้เหรียญทองแดงจากการแข่งขันยุวชนโลกที่ประเทศอิสราเอลค่ะ สามเหรียญทองแดงจากบรูไนค่ะ เพราะหนูทำสถิติได้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ
แต่ประเทศที่หนูเคยไปมาเมื่อกี้ที่พี่เล่าอ่ะมันเป็นประเทศที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ได้แบบเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีมากเลยอะโดยเฉพาะช่วงเอวอิสราเอลอิสราเอลโอ้ยดูละเด้อดูดิอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหนู
ก็โครงการ Sport Hero นี่แหละค่ะ
อ๋อโครงการ Sport Hero ของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วไปไงมาไงถึงมาเข้าโครงการ Sport Hero ได้ครับ
ก็ที่หนูเริ่มเข้าโครงการ Sport Hero ได้ก็ตอนที่หนูแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ชุมพร
และได้เหรียญทองแดงก็เลยได้เข้าโครงการ Sport Hero ค่ะ
Sport Hero เติมเต็มอะไรอีก
โครงการ Sport Hero ก็มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
อืม
เข้ามาให้ความรู้เรื่องโภชนาการอาหารการกิน
อืม อืม
และนอกจากนี้ก็ยังเข้ามาควบคุมการ dry land stretching ยืดก่อนลงสระด้วยค่ะ
พี่มีภารกิจมาท้าประลอง
อ๋อ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการว่ายน้ำเช่นเดียวกันเออไหวไหม
ค่ะ ไว้ค่ะ
แต่พี่บอกเลยนะว่าคนแพ้ต้องถูกลงโทษ
โดนลงโทษด้วยเหรอคะ
ถูกต้องถ้าพ่ายแพ้พี่นะบอกเลยว่าเจ็บปวดแน่นอนอ่าเอาไหม
เอาค่ะ
เอาล่ะและถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับไปครับเข้าสู่ภารกิจท้าประลอง Sport Hero ไปฟรีสไตล์ไปไว้เลยแล้วเอาฟรีสไตล์เลยกติกาท้าประลอง Sport Hero ของเราในนี้ครับมาในเกมว่ายน้ำบกหลายคนงงว่าว่ายน้ำบกว่ายยังไงนี่เลยครับทีมงานเตรียมสเก็ตบอร์ดไว้ให้เป็นอุปกรณ์ในการไถตัวว่ายไปบนบกครับง่ายๆเลยครับทั้งสองคนนี่มีโอกาสคนละสามรอบครับว่ายแล้วเอาระยะทางที่ทำได้มารวมกันใครได้ระยะทางไกลสุดชนะไปถ้าใครแพ้จะต้องโดนหอมแก้มแบบรัวๆหอมแก้มแบบรัวๆเล่นไหมคะ
ไม่เล่น ไม่เล่นค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ ค่ะ
<laughs> อ่าแม่มาเป็นการแสดงครับแม่เอาล่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วรอบแรกไปเฮ้ยเฮ้ยดีอยู่เฮ้ยดีอยู่เฮ้ยมีว่ายอีกมีว่ายไปอีกหกเมตรกับอีกหกสิบสามเซนติเมตรเย้รอบที่สองเอามาใกล้เส้นหน่อยใกล้เส้นหน่อยพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ขึ้นยานเลยจ้าและถ้าพร้อมแล้วรอบที่สองถ้าพร้อมแล้วไป เฮ้ยดีอยู่เฮ้ยดีอยู่เฮ้ยอย่าลงน้ำเฮ้ยเอ้ยโอ้โหชัดเจนเลยครับทำไปได้แปดเมตรโอ้โห อ่อยพี่บ้างดี
อ้าว
อ่อยบ้างดีฮะพร้อมนะ
กลัวแพ้
รอบสุดท้ายนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ เอาเลยเอาแล้วจอดจอด ทำไปได้ แปดเมตรกับอีกยี่สิบแปดเซนครับผมอ่า โอเค โอ้โหสรุปนะครับน้องโซดานะครับว่ายสามรอบทำระยะทางรวมไปได้ยี่สิบสองเมตรกับอีกเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
พี่แจ็คพร้อมไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
โอเคค่ะรอบที่หนึ่งพร้อมแล้วไปเลยค่ะ สี่เมตรห้าสิบเจ็ดเซนค่ะ
เย้
พี่แจ็คพร้อมรอบที่สองหรือยังคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วรอบที่สองไปเลยค่ะ หกเมตร แปดสิบเซนค่ะ
เย้
รอบที่สามนะคะพี่แจ็คถ้าพร้อมแล้วรอบที่สาม ไปค่ะ ได้เจ็ดเมตรพอดีเลยค่ะ
ไม่ต้องวัดแล้วมั้ง นี่ก็ว่ายสุดๆเลย พี่แจ็ค ไรเดอร์ครับโอ้ยว่ายทั้งสามรอบได้ระยะทางรวมเพียงแค่สิบแปดเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรโอ้ยแบบนี้โดนลงโทษ จริงๆมันต้องต่อนะเพราะว่าพี่เนี่ยน้ำหนักตัวพี่ก็มากกว่า
โอ้โห น้ำหนักเป็นเพียงตัวเลขน้ำหนักเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
น้ำหนัก สรุปผลคะแนนกันหน่อยน้องโซดานะครับว่ายสามรอบทำระยะทางรวมไปได้ยี่สิบสองเมตรกับอีกเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรส่วนพี่แจ็ค ไรเดอร์ว่ายสามรอบได้ระยะทางรวมแค่สิบแปดเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรแพ้สิครับ อ่ะไม่เป็นไรสบายๆแพ้ชนะนะเกมกีฬามันต้องมีทั้งแพ้และชนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับ
ค่ะ
นะช่วงเวลาของพี่นะรายการของพี่นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บทลงโทษค่ะ
ต้องมีนะคะ
ค่ะ
ลงโทษอะไรมาเลยจัดมา
ยาขม ยาขมค่ะ
โอ้โหยาขมพี่นี่ต้องตกใจเราไม่เห็นต้องตกใจเลยพี่นี่ต้องตกใจ โอ้ เอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยเหรอ
อ๋อเทเลย
เทเลย
ค่ะ
พี่ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ
<laughs> บำรุงค่ะบำรุงค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าฝากถึงน้องๆกันแล้วกันสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ SportShero เขาต้องเตรียมอะไรเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้น้องๆนักกีฬาทุกคนนะคะตั้งใจฝึกซ้อมสร้างผลงานให้เด่นค่ะ
คือถ้าผลงานเด่นเข้าตากรรมการเนี่ยเดี๋ยวได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Sport Hero แน่นอนไปติดตามได้แฟนเพจของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าสมาคมกีฬาต่างๆเองเขาก็จะมีข่าวสารอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างของเรานี่อยู่ในสมาคมอะไร
สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
อ่านะสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนะอ่าเดี๋ยวจะจัดให้แน่นอนนะครับก็มีแมตช์แข่งที่ไหนก็ตามไปชงตามไปเชียร์ได้เออเอาละครับอย่าลืมนะครับครั้งหน้าติดตามให้ดีครับว่าแจ็ค
ค่ะ
ไรเดอร์จะพาไปบุกดูนักกีฬานะครับกับชนิดกีฬาไหนนะครับและภารกิจท้าประลองนั้นจะโหดมันแล้วก็สนุกขนาดไหนอ่ะติดตามได้นะครับในภารกิจท้าประลอง Sport Hero ส่วนตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวลาไปด้วยภาพของน้องนะครับที่จะได้ดื่มยาขมนะครับผมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วกลับไป กลับไป อ่ะเชิญครับป้อนหน่อย
โอ้ย
โอ้ย ผมถึงไส้ติ่งเลยอ่ะผมถึงไส้ติ่งเลยอ่ะ ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน ไม่ไหวขมยังขมเลย ภารกิจท้าประลอง Sport Hero